นางเอกดังเผยเหตุผลใจอ่อนกลับมาเล่นละครรอบ 8 ปี ห่างหายจากงานแสดงไปนานถึง 8 ปี นับตั้งแต่มีผลงานเรื่องสุดท้ายคือซีรีส์เลือดมังกรตอนกระทิง เมื่อปี 2558 สำหรับนางเอกเชอรี่เข็มอัปสรแต่ล่าสุดเชอรี่ก็ใจอ่อนกลับมารับงานละครอีกครั้ง ในเรื่องลมเล่นไฟของผู้จัดนกจริยา ประชันบทบาทกับพระเอกรุ่นน้องอาเล็กธีรเดชซึ่งเชอรี่ก็ได้เปิดเผยถึงสาเหตุที่ทำให้ใจอ่อนกลับมารับงานแสดงอีกครั้งว่า เพราะอ่านบทแล้วรู้สึกท้าทาย เชอรี่เล่นละครมา 27 ปี ไม่เคยรับบทหมอแบบนี้เลย ทำให้อยากเล่นบทนี้มาก ยอมรับว่ากลับมาครั้งนี้ต้องปัดฝุ่นเหมือนกัน ต้องเข้าคลาส acting เรียนเพิ่มเติมหลายอย่าง และทำการบ้านหนักเหมือนกัน เพราะอยากให้งานออกมาดีและเต็มที่ที่สุด ฉากแรกที่ถ่ายทำก็ตกใจเลย เพราะพี่นกเอาฉากดราม่าน้ำตาร่วงมาให้เล่น ถึงขั้นคิดในใจเอาเลยเหรอ เริ่มเลยเหรอ โชคดีเราทำการบ้านมาเลยผ่านไปได้ด้วยดี ที่ผ่านมา 8 ปีมีผู้จัดเสนอบทมาเยอะ แต่ก็ปฏิเสธละครไปเยอะเหมือนกัน เป็นเพราะเรายังไม่เจอบทที่ถูกใจ ตอนนั้นรู้สึกละครเรื่องเลือดมังกรตอนกระทิง จะเป็นเรื่องสุดท้ายของเราด้วยซ้ำ เพราะเราไปโฟกัสธุรกิจและงานเพื่อสิ่งแวดล้อม จนทำให้ไม่มีไฟด้านงานแสดง การกลับมารับละครครั้งนี้จะรับต่อเนื่องเลยหรือเปล่า เอาจริงๆเชอรี่ยังไม่รู้เลย เพราะทุกครั้งจะคิดเสมอว่าการเล่นละครแต่ละเรื่องคือเรื่องสุดท้าย เลยทำเต็มที่ทุกเรื่อง สุดท้ายการตอบรับจะออกมายังไง รอให้คนดูพิสูจน์ หายไป 8 ปีกลับมาเหมือนเป็นนักแสดงหน้าใหม่ในวงการ ฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วยนะคะ